สวัสดีเช้าวันจันทร์ที่แสนสดใสนะคะ เลิกงานตีสี่ตีห้าแม่หมวยก็มาทำกับข้าวใส่บาตรนะคะมีข้าวผัดไข่ไก่ทอดไข่ต้มขนมและน้ำดื่มนะคะบุญมาฝากทุกท่านนะคะสำหรับวันนี้นะจากนั้นแม่หมวยก็จะไปเคลียร์ถ้วยชามนะช่วงเช้านะ
ก็จะ เอา หลัง ในคะ
แก้วน้ำต่างๆ ก็คือจะล้างให้หมดเลยค่ะคลิปไม่ไวนะคะ
ใน
แต่หมวยจะทำให้มันรวดเร็วได้ไม่เป็นการเสียเวลานะคะมาพร้อมข่าวดีตื่นมาพร้อมรับพลังบวกกันจ้าสำหรับหมวยก็จะเป็นคุณแม่
เร็ว ตื่น
full time แม่บ้าน full time นะชีพของหมวยก็คือไม่มีวันหยุดนะคะหลังจากนั้นก็จะมากวาดรอบบ้านหนึ่งรอบนะคะทำไปอย่างรวดเร็วเลยค่ะ
นะคะ หลัง ขา
ประมาณหกโมงห้าสิบก็มาปลุกน้องซันเดย์ให้ตื่นไปโรงเรียนนะคะทำไมนอนไม่ดึกยังตื่นสายอีกก็ไม่เข้าใจนะแม่หมวยก็คือจะเตรียมไว้ให้ลูกชายทั้งหมดเลยค่ะสำหรับชุดนักเรียนนะคะหลังจากนั้นก็มาส่งเรียบร้อยน้องอาบน้ำแต่งตัวเรียบร้อยแปรงฟันเรียบร้อยป๊าป๊าก็คือหวีผมให้ตอนเย็นมารับนะคะ
นะคะ ค่ะ หลัง เดี๋ยวค่ะ
คุณลูกค่ะน้องจะเรียนพิเศษจนถึงห้าโมงเย็นนะทุกคนแม่หมวยก็จะแวะมาใส่บาตรด้วยนะคะเพราะวัดกับโรงเรียนใกล้กันบุญมาฝากทุกท่านค่ะภาพเมื่อกี้ถึงบ้านขออนุญาตไปอาบน้ำสระผมนะคะอาบน้ำเสร็จก็จะมาเป่าผมแบบสบายๆใจมีความสุขรู้สึกสดชื่นสบายหนังหัวมากๆเลยค่ะแห้งแล้วก็ขอตัวไปนอนก่อนนะคะ
ขา เอาค่ะ ตัด ค่ะ ค่ะ ผม
กู๊ดไนท์ค่ะหลังจากนั้นแม่หมวยตื่นไววันนี้ประมาณบ่ายสามนะคะ
ค่ะ
ก็มาไลฟ์สดนะคะ มีคนเคยบอกว่าถ้าพยายามครั้งที่ร้อยแล้วยังไม่สมพยายามครั้งที่หนึ่งร้อยหนึ่งค่ะ
ก็เร็
มาเริ่มกันจ้ะ หลังจากนั้นก็มาดื่มน้ำหนึ่งแก้วนะคะ แล้วก็จะไปหมักผมนะคะ ผสมกับ oil นะ ก็จะหมักทิ้งไปเลยนะคะ
นะ
ไม่ได้นับเวลานะคะ เพราะว่าเตรียมอาหารให้คุณสามีและลูกๆนะจ๊ะ
เว
เมนูนี้ก็จะเป็นอ่อมไก่นะคะ แต่ว่ายังไม่ได้ไปซื้อผักเลยนะ
ค่ะ
ก็จะไปเก็บใบแมงลักอยู่ที่หน้าบ้านมาไว้ก่อนนะคะ
ขา
เดี๋ยวจะไปซื้อผักที่ตลาด หลังจากนั้นก็มาอาบน้ำช่วงนี้ก็คือหลงรักผมตัวเองไม่ไหวนะคะเงามากๆเลย
นะ ค่ะ ผม
เดี๋ยวจะมาแจกพิกัดนะ ขอทดลองก่อนจ้ะ ที่สำคัญก็คือหอมมากค่ะ ก่อนจะไปรับลูกชายแม่ก็ไปจัดผักมาแล้วนะคะใส่อ่อมไก่ของเรานะคะน้องก็จะเล่นจนเหนื่อยเลย
คะ น้อง
เวลานี้ก็ประมาณห้าโมงครึ่งแล้วนะคะ
ค่ะ
เดินมาแบบหมดแรงทุกวันแบบนี้เป็นประจำค่ะ สภาพก็คือมอมแมมไม่ไหวกลับไปถึงบ้านต้องรีบไปอาบน้ำนะเดินมาถึงน้องก็เห็นป๊าป๊าเขาก็จะไปหยอกป๊าป๊านะคนนี้ก็คือเขาเล่นกันแรงนะทุกคนกันแบบนี้ทุกวันค่ะ
นะคะ นะ หยอก
โอเคกลับมาเข้าครัวต่อค่ะ ได้ผักมาแม่หมวยก็นำไปล้างเรียบร้อยแล้วนะไก่ของแม่หมวยก็จะประมาณนี้วิธีทำสามารถ
คะ
search ได้ในบ้านแดงหรือว่าตามความรู้สึกทำตามความเข้าใจได้เลยนะใส่ผักเยอะมากแต่มันยุบหมดเลยค่ะทุกคนทานข้าวเย็นด้วยกันแม่หมวยก็จะทำทอดหมูให้ลูกชายด้วยนะคะ
ทำตาม แม่หมวย ทาน จ้ะ
แล้วก็มีทอดปลาทูสีสันน่ากินมากๆก็จะมาทำข้าวผัดนะคะข้าวผัดแบบโบราณนะคะห่อทานที่โรงงานนะคะเขาบอกว่าอย่าถ่ายเขาหน้าทรงผมมันฮายังไงบ้างคะข้าวผัดของป๊าป๊าก็น่าทานมากๆเลยค่ะข้าวผัดโบราณเนาะใส่ซีอิ๊วดำนิดนึงเคข้าวเย็นวันนี้ก็เรียบร้อยแล้วข้าวเย็นกันจ้ะทุกคนครัวคุณหมวยทำอาหารทานเองที่บ้านทุกวันโอ้โหวันนี้มีทันจิโร่มากินข้าวด้วยนะคะ
ค่ะ ป้า ทาน อ่า คือ ค่ะ ทาน โอ้โห ชุด เขาไม่
กินหมูนะเขาบอกว่าแม่ทำไมต้องผัดข้าวใส่หมูด้วยเขาเขาไม่ชอบหมูนะคะว่าถ้าเป็นหมูทอดอย่างเงี้ยเขากินแต่ถ้าสมมติอยู่ในข้าวผัดอ่ะเขาอยากกินข้าวผัดเพียวๆป๊าก็จะมาชิมไก่ให้ดูค่ะป๊าป๊าบอกโอ้สดแล้วรู้สึกสดชื่นมีแรงทำงานเนาะถ้าทำอ่อมไก่ทีไรก็ไม่เคยเหลือนะคะเพราะอะไรแม่หมวยไม่ทำเยอะค่ะทำกินแค่คาบเดียวนะคะกินอาหารที่มันแบบว่ากินรอบสองอย่างเงี้ยค่ะบอกว่าเธอใส่ผักน้อยเกินไม่น้อยนะป๊าป๊ามันยุบจ้ะมันยุบไม่ได้เน้นไก่ด้วยนะคะเน้นผักค่ะที่ต้องทำอาหารทานเองทุกวันก็เพราะว่าเขาหนึ่งถุงใช่ไหมคะเราก็จะกินแบบไม่อิ่มมาตัวแล้วมันแบบบางทีรสชาติก็ไม่ได้ถูกใจนะเราก็ไม่ได้ทำอร่อยมากมายหรอกแต่มันก็จะแบบชิมได้ตามใจชอบที่สำคัญเราก็จะรู้ว่าสะอาดเรื่องความสะอาดถ้าเราทำเองเราก็จะล้างอย่างดีเราก็จะเห็นวิธีการทำของตัวเองนะแต่ว่าถ้าสมมติเมนูไหนที่เราทำไม่เป็นเราก็ซื้อนะไหนอย่างเช่นแจ่วปลาร้าอย่างเงี้ยมันยากต่อการทำเราก็ซื้อกินง่ายกว่าเราก็ซื้อตัดภาพมาอีกทีอาหารก็คือเกลี้ยงแม่ภูมิใจมากๆเลยเสร็จแม่หมวยก็จะล้างเลยนะคะเพราะไม่ชอบแช่นะนั้นป๊าป๊าเขาก็จะให้เวลาลูกหนึ่งชั่วโมงเล่นเกมด้วยกันนะคะภาพมาอีกทีป๊าป๊าจะไปทำงานแล้วเดินทางปลอดภัยนะป๊านะนั้นไปส่งลูกชายเข้านอนประมาณเวลาสองทุ่มครึ่งนะคะไหนนะลูกชายของแม่แม่ก็จะไปหาตำกล้วยกินค่ะทุกคนแม่อยากกินมาหลายเดือนแล้วร้านนี้ก็คือมีร้านเดียวในตลาดนะคะร้านแรกเลยแถวแรกค่ะเป็นคุณป้าเลยว่าแกตำอร่อยตำแบบถูกใจมากๆอาหารเป็นไงทุกคนแล้วแกให้เยอะมากๆเลยคุยกันถูกคอค่ะต้องบอกก่อนนะคะตำกล้วยเนี่ยจะหาร้านที่กินยากมากๆเลยป้าไม่ห่วงเครื่องเลยนะคะปูให้เยอะมากใส่กล้วยเยอะมากมีมะขามด้วยนะคะมะเขือสีเหลืองเราจะสั่งได้ว่าจะเอาแบบเปรี้ยวหวานหรือจะเอาแบบนัวนะหมวยสั่งแบบเปรี้ยวหวานนะคะอีกก็อยากเห็นคลิปอีกก็น้ำลายไหลอีกแล้วค่ะเวลานี้ก็นั่งกินคนเดียวประมาณสามทุ่มจะสี่ทุ่มนะคะป๊าป๊าจังเลยป๊าป๊าคงอยากกินแน่เลยใครชอบคลิปนี้ก็ไลค์กดแชร์กดคอมเมนต์เป็นกำลังใจให้หมวยด้วยนะคะค่ำคืนนี้ขอตัวไปทำงานก่อนค่ะสวัสดีค่ะบ๊ายบายก่อนจะไปฝากหวีดีครับด้วยนะคะใครสนใจแชทมาจ้า
หมายถึง เพียว ไม่ชอบ ค่ะ ไม่ไป ถ้าซื้อ เรา ส่วนนะ ไง ค่ะ นะคะ นะ มัน ตัดค่ะ เลย จาก ตัด จาก ค่ะ พุท ค่ะ บอกตาม ที่ค่ะ เลย ก็คือ ค่ะ มี เหลือ พูด อีก ถึง เลย ก็ สำหรับ